สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมขอ skip คลิปที่เกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ นะที่ติดค้างมาจากคลิปที่แล้วก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาดูแม่ทัพใหม่นะครับ ที่มาพร้อมกับ การอัปเดตนะอารยธรรมใหม่กรีกนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเข้าไปดูกันในคลิปได้เลยนะฮะ โอเคครับ มาเริ่มต้นกันเนาะก่อนอื่นนะครับ ใครยังไม่กด sub กดติดตามให้กับช่องผมนะครับ รบกวนนิดนึงนะฮะช่วยกดหน่อยนะครับ วันนี้นะ ขอ skip คิว แอนด์ เอ ที่ติดจากคลิปที่แล้วก่อนนะครับ วันนี้มาดู สองตัวนะ แม่ทัพทองกับแม่ทัพม่วงนะครับ ซึ่งมันมากับ การอัปเดตนะอารยธรรมใหม่นะครับกรีกนะครับ อ่าเป็นอารยธรรมสำหรับทหารราบนะครับ เป็นทหารพิเศษเนาะ อากีรัสปีเดสนะอ่านยากนะเนี่ย แล้วก็ buff นะครับ พลังชีวิตจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับทหารราบนะครับ แล้วก็ระดมนะครับ ความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วการเก็บหินจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บหินนี่ไม่มีประโยชน์สำหรับราบนะครับ แต่ถ้าเป็นสายระดมน่าสนใจนะ อืม สายระดมของราบเขาจะส่วนใหญ่เขาจะใช้ไวกิ้งนะครับ อ่า พลังโจมตีเนาะ อันนี้ได้พลังโจมตีนะครับ ความเสียหายจากการโจมตีสวนกลับ อืม ถ้าเน้นระดมจริงๆก็อันนี้น่าจะ work กว่านะ แต่อันนี้ผม ดูแล้วอันบรรทัดที่สามนี่เก็บหินไม่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันได้ อ่า base stat เขาเรียก base stat ทหารนะมันได้อะไรเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อันดับแรกเนาะพลังโจมตีนะครับ ร้อยจากร้อยบวกห้านะสำหรับ ที สี่ นะครับ ทหารก็ เท่ไหมคุณว่าเท่ไหม เออมันดูแปลกใหม่เนาะส่วนใหญ่เขาจะเป็นสีน้ำเงินสีทองอะไรเงี้ย นี้เป็นสีขาวนะครับ ก็อาจจะเท่ก็ได้นะครับ อ่าอีกอันหนึ่งคือพลังชีวิตนะครับ เพิ่มอย่างละห้านะครับสำหรับ ที สี่ นะครับ มาดู ที ห้า กันบ้างนะครับ ที ห้า นะครับก็ พลังโจมตีเพิ่มเจ็ดนะครับ แล้วก็พลังป้องกันนะครับ เพิ่ม เพิ่มห้านะครับ อืม ประมาณนี้นะฮะ ผมยังไม่ได้บอกว่ามันดีไม่ดียังไงนะ แต่ไปพิจารณาเอานะครับ แต่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับราบระดมนะ เพราะว่ามันมีความเสียหายนะครับ แล้วก็พลังชีวิตทหารราบด้วยนะครับ ทีนี้มาเรื่องเมนของเรานะครับ ก็อัปเดต ตัวใหม่กันดีกว่านะครับ ซึ่งอ่าลืมลืมนะครับ ไปที่ร้านเหล้าก่อนนะครับ ผมคาดว่า มัน อ่าถ้าใครอยู่ เค หนึ่ง นะครับ แล้วตัวมันมีมาแล้วอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะ เป็นการแชร์เพื่อนๆนะ เพราะผมอยู่ เอส โอ ซี นะ แต่เบื้องต้นคาดว่ามันมา น่าจะมาตั้งแต่ เค หนึ่ง นะครับ แต่ประเด็นคือว่าตอนนี้นะ ผมก็มีกุญแจทองอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมพร้อมใช้อยู่แล้ว ประเด็นคือว่าผมยังไม่เห็น แม่ทัพใหม่มาอยู่ในร้านเหล้าเลยนะครับ เนี่ย คือไม่มีนะครับ แม่ทัพทองไม่มี แม่ทัพม่วงก็ไม่มี เพราะฉะนั้น ผมใช้กุญแจทองไปก็ไม่ได้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้นะครับเป็นมโนเรามาอ่าน skill กันพิจารณานะครับ เดี๋ยวถ้าตัวม่วงมันออกมาตัวทองผมอาจจะไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่ตัวม่วง หัวอะไรมีพร้อมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมา test อ่า compare ให้ดูนะครับ จากคลิปที่ผมเคยทำแม่ทัพราบไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นราบใหม่เข้ามาใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะมา compare ให้ดูนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มที่แม่ทัพม่วงกันก่อนนะครับ มันอาจจะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ เพลิกลิสหรือเปล่า หรือว่า อ่า อะไรอะ เพอร์ลิส น่าจะเพลิสลิสอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ อ่าไม่เป็นไรนะ ผมจะอ่านว่า เพลิกลิสก่อนแล้วกันนะครับ อืม เดี๋ยวไปฟังฝรั่งรีวิวอะไรเงี้ย อาจจะเรียกถูกเรียกผิดอะไรเงี้ยครับ เอาเป็นว่าราบใหม่แล้วกัน เออ จะได้ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่กระด้างปากนะครับ ขอ ราบม่วงใหม่นะครับ กับละอ่าราบทองตัวใหม่ อ่าราบม่วงใหม่ก่อนนะครับ เริ่มต้นเนาะ อ่า skill แรกนะครับ มันจะเป็นโล่นะครับ อันนี้คล้ายๆกับโล่ของมาเตลนะครับ เป็นโล่ตนเองยกขึ้นเจ็ดร้อยนะครับ ซึ่ง ในระหว่างนอกจากนี้นะครับ โล่นะครับจะทำให้มีความเร็วการเคลื่อนพลขึ้นด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเยอะไหมเยอะนะครับสำหรับ ราบตัวม่วงแต่ว่ามันแค่สามวิเองฮะ skill ที่สองเป็น skill ติดตัวนะโบนัสพลังโจมตีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะน่าจะเหมือน ตัว Beyond นะ stat เท่านี้นะครับ สิบ สิบ นะครับ แล้วก็ในขณะที่ประจำการนะสายประจำการนะครับ ป้องกันนะครับโบนัสความเสียหายจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็ ทุกครั้งนะครับที่กองทหารนี้ถูกโจมตีด้วยการโจมตีปกติก็คือ damage ขาวนะครับ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเสียหายจากการโจมตีปกตินะครับของกองทหารนะ นะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าอัพเต็มเป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ มี cooldown นะ ห้า วินะครับ ทุก ห้า วิก็จะมีโอกาสเกิดว่างั้นเถอะ สำหรับ skill เชี่ยวชาญนะครับ ก็คืออัพเต็มนะครับ กองทหารจะ ก็คือเป็นการอัพอัปเกรดนะ จาก skill แรกนะครับ เป็นโล่เนี่ยจะได้ หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งมาเตลจะได้ หนึ่งพันสองร้อย เนาะ อ่าเป็นเวลา สาม วินะครับ นอกจากนี้โล่จะทำให้การรักษาที่กองทหารของพวกเขาได้รับเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ และความเร็ว การเคลื่อนพลนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม การรักษาเพิ่มขึ้น อืม การรักษาเพิ่มขึ้น การรักษาถ้าสักช่วงแรกๆจะมีอะไรก็มี recharge นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ skill ออกแล้วก่อนที่มันต้องเป็นตัวนำ recharge ซึ่งมันไม่เหมาะนะครับ ถ้าถ้าจะให้ skill มีผลนะ เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนะ ถ้าตัวมันมาเดี๋ยวลอง test ดูนะ เพราะว่าถ้า sequence แบบเนี้ย ถ้าอ่าน sequence แบบเนี้ยครับ นอกจากโล่นะครับ โล่นี้จะทำให้กองทหารเนี่ย อ่าได้รับการรักษาเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าโล่นี้ต้องยกก่อนถูกไหมแล้วก็ heal heal ถึงจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง หมายความว่า recharge อ่ะมันยกโล่ที่ heal ขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องอยู่หลังตัวนี้ ซึ่งมันไม่เหมาะนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะสำหรับอันนี้นะครับ ทีนี้ถามว่า มันดูดีไหม ผมมองว่ามันค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ เออ ผมมองว่ามันโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันคล้ายๆมาเตลนะครับ แต่ ไม่ได้ดีเท่ามาเตลนะ อ่า ถ้าอ่านอย่างเงี้ย คือถ้าตัด ตัดโบนัส ที่เป็นประจำการออกไปนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ความเสียหาย โจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดลงนะ ทำให้ถึกนะครับ แล้วก็โล่ก็คือคล้ายๆมาเตลแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นตัวม่วงนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่มาเตลห้าหนึ่งหนึ่งผมคาดว่าน่าจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าไม่มีมาเตลเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะสำหรับผมนะ ความคิดส่วนตัวนะครับ อันนี้ยังไม่มีผล test ยังไม่มีอะไรออกมา เพราะตัวมันยังไม่มีนะครับ ตัวมันยังไม่ออกมา มันมีแต่รูปหน้านะครับ อันนี้คือมโนไปก่อนนะฮะ อืม สรุปเลยคือมันถึกแค่นั้นเองนะ ยกโล่ แต่ว่าเป็นสายสนับสนุนนะครับ อืม ถ้าอย่างนี้อาจจะ อาจจะเป็นรูปแบบว่าเอาไปนำนะครับนำหรือ ตาม ควรจะนำนะ ถ้าผมดูอย่างนี้นะ ยกโล่ใช่ไหม สมมุติว่าบวกยกโล่ใช่ไหม กัน skill ของเขา แล้วเราออก skill นะครับ ในกรณีที่สองคือ เราออก skill แรกใช่ไหม ยกโล่นะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งกำลังจะหนีนะ มันจะมี boost ความเร็วทหารราบเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้วิ่งตามทัน ประมาณนี้ออก skill ของผู้บัญชาการรองได้ อ่า ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนำนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวตามก็คิดว่าไม่พ้นซุนจือนะครับ คิดว่าไม่พ้นซุนจือ ทีนี้จะโหดกว่ามูลดอกซุนจือเปล่า เดี๋ยวต้องไปรอ test นะครับ ซึ่งอันนี้ขอติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยว พอตัวมันออกมาเนี่ย ผมจะทำจะ test ให้ดูเลยนะครับ สำหรับตัวม่วง แต่ตัวทองนะครับ คิดว่าน่าจะมาในร้านเหล้าเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มาอย่างที่ทุกคนเห็นนะ อ่า เรามาดูที่ตัวทองนะครับ มันอ่านว่าไพรัตนะ อ่า ผมอ่านไพรัตแล้วกันนะครับ ไพรัต นะครับ ชื่ออย่างกับคนไทยเลยไพรัตนะครับ อ่า มาดูที่ skill แรกนะ ตัวคูณความเสียหายโดยตรงนะครับ อ่า สี่พันสี่ร้อยนะครับ พันสี่ร้อยนะครับ มันเป็นเป้าหมายเดียวนะ ถ้าอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ใบพัด ไม่ใช่ เอ โอ อี นะครับ แล้วก็ความเสียหายจากการโจมตีปกตินะครับ จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิ อ่า ก็คือ สาม turn นั่นเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ เราก็มาดู skill ติดตัวกันบ้างนะครับ ทหารราบนะครับจะได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะอ่านผมจะไม่อ่านข้างบนนะผมจะอ่าน ในกรณีที่เราอัพห้านะครับเลเวลห้าแล้วนะครับ ให้เข้าใจตรงกันด้วยนะครับความเร็วการเคลื่อนพล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะอยู่นอกอาณาเขตสมาพันธ์กองทหารผู้บัญชาการคนนี้จะสร้างความเสียหายจากการโจมตีปกติเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออเนาะ แล้วก็มาดูทักษะที่สามต่อไปนะครับเป็นติดตัวเหมือนกันหน่วยรบ ทหารราบนะครับจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะอยู่บนแผนที่ ทุกครั้งที่กองทหาร เริ่มปฏิบัติการโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับโล่นะตัวคูณ ห้าร้อย นะครับทักษะต่อไปนะครับทักษะที่สี่ กองทหารของผู้บัญชาการคนนี้จะได้รับความเสียหายจากทักษะน้อยลงนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากโล่ยังทำงานกองทหาร ของพวกเขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือโล่ใช่ไหมหมายถึงโล่นี้น่าจะเป็นโล่ตอนอันนี้นะครับเป็นเวลาสามวิเนี่ย โล่ทำงานเขาก็ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่ทีนี้ถ้าไป combo กับ โล่ของตัวอื่นมันจะ ได้หรือเปล่านะครับโบนัสตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเพราะว่ามีตัวแล้วเดี๋ยวผมอัพสี่ดาวแล้ว test ได้นะครับเช่นไป โล่ของมาแตลหรืออเล็กเนี้ยลอง test ได้ว่ามันส่งผลหรือเปล่าตอนนั้นนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับตอนตัวมันออกมาแต่ผมไม่ยัดหัวทองแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ทุกครั้ง ทักษะเชี่ยวชาญนะครับถ้าเต็มทุกครั้งที่กองทหารนี้ถูกโจมตีด้วยการโจมตีปกติคือ damage ขาวนะครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังโจมตีของกองทหาร ที่กำลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวิก็ debuff ค่อนข้างโหดอยู่นะ อ่า cooldown แปดวินะครับ ทีนี้ ถ้าผมดูตรงนี้นะครับคาดว่ามันไม่ใช่แม่ทัพ เอส โอ ซี นั้นน่าจะแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้า เอส โอ ซี เนี่ยเขาจะเขียนอยู่ด้านบนนะว่าสามารถใช้ไปที่ฤดูกาลที่สามซึ่งเป็นอัปเดต patch เนาะซึ่งผม ยังไม่ได้เล่นตอน patch นี้นะอันเนี้ยมันอัปเดตเหมือนว่าแม่ทัพ เอส โอ ซี ทุกตัวใช้ที่ เค สาม ได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ระบุเพราะฉะนั้นผมคาดว่ามันน่าจะ มา ที่ เค หนึ่ง เลยนะครับอ่าถ้าใครอยู่ เค หนึ่ง แล้วได้ตัวหรือยังไง คอมเมนต์มานะครับหรือเป็น เค สอง อะไรก็คอมเมนต์มา ถือว่าเป็นการช่วยกันแชร์นะครับเพราะผมก็ไม่มีโอกาสไปเล่นแล้ว นะครับทีนี้ผมมองว่าไงนะครับผมมองว่า มันดีไหมผมมองว่ามันดีนะในกรณีว่า ช่วงต้นเกมนะครับผมมองว่ามันโหดเออผมมองว่ามันโหดเลยนะครับ เพราะว่า damage ขาวมันมันจัดมากตัวนี้นะ damage ขาวมันจัดมาก มันค่อนข้างจะ ถ้าอ่านตาม skill เนี่ยจะเน้นไปที่ อ่าความเสียหายเนาะโบนัสความเสียหายของการโจมตีปกตินะครับซึ่งการโจมตีปกติเนี่ย มันเป็น damage ขาวนะครับซึ่งมันจะผมค่อนข้างถ้าถ้าเป็นผมนะ มาแตวเนาะ มาแตวเนี่ยมันมีโบนัสความเสียหายที่เราทำได้เมื่อยกโล่ใช่ไหมครับ แล้วก็ skill ของ ไอตัวเมื่อกี้ออกนะครับก็ทำความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีกถูกไหมครับ อ่ามันจะ combo กันอย่างนี้แล้วก็โบนัสความเสียหายโจมตีสวนกลับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออันเนี้ยมันมันโหดตรงนี้นะครับของมาแตวแล้วก็ อันเนี้ยอันนี้กรณีอันนี้ของผมมันเต็มแล้วนะครับถ้าไม่เต็มอ่ะมันจะได้พลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อ่าความเร็วการเคลื่อนพลเนี่ยมันอ่าต้องดูตรงนี้เนาะความเร็วการเคลื่อนพลก็คือได้มาตอนมันเต็มแล้วนะครับกรณีห้าห้าหนึ่งหนึ่งผมก็ว่ามันก็โหดนะ เออเนี่ยแค่นี้นะครับแล้ว มาบวกกับตัวนี้ผมคิดว่ามันมันค่อนข้างจะจัดแหละถ้าต้นเกมนะถ้าต้นเกมนะครับ แต่ เอส โอ ซี ขึ้นมาเนี่ย damage ตอนนี้มัน สองพัน up นะครับเออมันเลยแบบอาจจะ สู้ไม่ไหวหรือเปล่าที่ เอส โอ ซี แล้วมันไม่ใช่ เอ โอ อี ด้วยนะครับแต่ skill ถามว่ามันโอเคไหมผมมองว่ามันโอเคอยู่นะ เออใช้ได้อยู่นะครับเป็นคล้ายๆว่าถึกถึกแล้วก็ให้ damage damage ขาวด้วยนะครับผมขอมาดูที่ตัว ปลาเกานิดนึงแล้วกันนะครับอืมอ่าตัวปลาเกานะครับ ตรงไหนปลาเกานะครับไม่มีเลยนะครับแต่ผมขอเรียกปลาเกานะครับผมติดนะครับ เออไม่ไม่ไม่ได้ชื่อปลาเกานะชื่อพาคารนะครับแต่ผมติดเรียกปลาเกานะครับ อ่า อย่างเช่น คุณดูที่ปลาเกานะอ่า damage factor เขาอะพันสามเองน้อยมากนะครับแล้วก็มีโล่ใช่ไหม แล้วก็โบนัสพลังชีวิตอันนี้สามสิบจะเยอะหน่อยนะครับ โบนัสความเร็วนะเท่ากันเลยนะอันนี้เป็นสายระดมนะครับก็ อ่าความเสียหายถ้าเกิดว่าระดมนะครับ แล้วก็อันนี้โจมตีที่มั่นที่เมืองผมขอตัดออกนะครับเพราะตัว ใหม่มันเป็นสาย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสาย เขาเรียกว่าอะไรนะสายที่ไม่ใช่ โจมตีเมืองไม่ใช่ป้องกันนะครับอืม แล้วความเสียหายที่ได้รับอะไรประมาณนี้อันนี้ อืม อ่าสร้างความเสียหายโจมตีสวนกลับเพิ่มขึ้นและได้รับความเสียหายลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าผมมองอย่างนี้นะถ้าผมมองเลยนะ เป็นสายป้องกันเหมือนกันนะครับเป็นลาบเหมือนกัน เออผมมองว่าตัวเนี้ยภาษีดีกว่าปลาเกาอีกนะครับ ผมผมค่อนข้างชอบมากกว่านะครับคุณอย่าลืมว่าความไอโจมตีสวนกลับเนี่ยมันมาจากโจมตีปกตินะครับแบ่งครึ่งกันนะฮะ ก็คือว่าโจมตีสวนกลับบวกจู่โจมเนี่ยมันเท่ากับโจมตีปกตินะครับเออมันเท่ากับโจมตีปกติ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันดูจะภาษีดีกว่านะครับ Damage Factor เยอะกว่าหนึ่งร้อยแต่ว่า ดูโดยรวมถ้าสาย on field อ่ะแต่พลังชีวิตน้อยกว่านะเออก็ต้อง ก็ต้องไปพิจารณานะครับพลังชีวิตน้อยกว่า อ่าใช่ไหมพลังชีวิตน้อยกว่าไหมอ่าน้อยกว่านะครับน้อยกว่ายี่สิบเลยนะครับ เออแต่ถ้าไปรวมกับ มาเตล อืมผมคิดว่ามันเหมาะกับมาเตลมากเลยนะส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะเดี๋ยวรอผล test อีกทีนะฝรั่งเอา test นะส่วนตัวผมมองว่าเหมาะกับมาเตล หรือจะเอาอเล็กมาก็ก็ได้นะครับเพราะว่าอเล็กข้อดีคือเดินไวนะครับไวจัดเลยอะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือตีเจ็บแล้วก็ skill เชี่ยวชาญนะครับอเล็กเนี่ยถ้าใครจะใช้ต้องเต็มนะครับอ่า skill เชี่ยวชาญ บวกความเสียหายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นวงกลมนะครับมีผลกับทีมนะแต่ถ้าใช้ มาเตลกับตัวเนี้ยไพรัสตัวเนี้ย คู่กันนะครับจะเก่งแบบ หนึ่งหนึ่ง มากกว่านะครับหรือโดนลุมเนี่ยต้องไปลอง test ดูถ้าโดนลุมจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า มันไอความอย่างที่ผมบอกนะความเสียหายจากการโจมตีปกติอ่ะมันคือสะท้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมัน ช่วยให้มันคล้ายๆอะไรมันคล้ายๆคล้ายๆแอนติล่าอะไรอย่างเงี้ยที่ ไอพลังโจมตีปกติมันจะเยอะนะครับเดี๋ยว มาดูที่แอนติล่ากันก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมีโบนัส โจมตีปกติเห็นไหม อ่าแล้วก็มีส่วนกลับอีกก็คือมันมันโหดกว่านะฮะมันโหดกว่านะมันตีหนักกว่าว่าง่ายๆอืม พูดวนไปวนมานะครับอ่าอันนี้มันเป็นมโนนะคลิปนี้เป็นมโนเพราะว่าไม่มีตัวนะครับเดี๋ยวลองค่อยมาทำ sequence อะไรอีก test sequence นะครับแต่ผมไม่ไม่ยัดหัวทองแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ผมมองว่า อ่ามีตัวอื่นที่ดีกว่าเอาง่ายๆมีตัวอื่นที่ดีกว่านะครับแต่สำหรับต้นเกมสำหรับวานสำหรับอะไรเงี้ยผมว่า เออน่าจะมีบทบาทสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเป็น เอส โอ ซี นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมาตั้งแต่ เค หนึ่ง เออผมคิดว่าเกมเปลี่ยนนะครับไอ้ริชาร์ดมาเตลอาจจะเปลี่ยนนะครับมาเป็นมาเตลไพรัตก็ได้นะครับเออ อันนี้เดี๋ยว มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับรอรอผล test ผลอะไรแล้วกันนะแต่ ผมว่าไม่ไม่ขี้เหร่สำหรับตัวต้นเกมนะครับเออสำหรับตัวต้นเกมผมว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับเป็นคลิปมโนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตัวหรือว่าผล test ของฝรั่งออกยังไงเดี๋ยวเราค่อย อ่ามีอะไรจะทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวม่วงเนี่ยเดี๋ยวผมทำแน่นอนนะครับถ้าตัวมันมาพร้อมอัพให้เต็มอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้แค่นี้ครับอย่าลืมกด sub กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ